วารีจากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นักกีฬาหมายเลขหกคุณปรมีชูมีจากมหาลัยทักษิณวิเขตพัทลุง หมายเลขเจ็ดครับคุณธนกรจินดาศักดิ์จากมหาลัยกรุงเทพธนบุรี หมายเลขแปดคุณวงศกรสุวรรณเพชรจากมหาลัยทักษิณวิเขตพัทลุง และนักกีฬาหมายเลขเก้าครับคุณปุรณินจิตชื่นจากมหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน นักกีฬากลับหลังหันครับ กลับหลังหันครับ ครับและต่อไปเป็นการแสดงเจ็ดท่าบังคับครับนักกีฬาพร้อมนะครับท่าแรกกล้ามเนื้อไหล่แขนด้านหน้า front double bicep up พอครับท่าต่อไปครับความกว้างของแผ่นหลังด้านหน้า front lat spread flex พอครับนักกีฬาหันด้านข้างครับความหนาของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านข้าง side chest flex พอครับนักกีฬากลับหลังหันครับ กล้ามเนื้อไหล่แขนด้านหลัง back double bicep up พอครับท่าต่อไปความกว้างของแผ่นหลังด้านหลัง back lat spread flex พอครับ นักกีฬาหันด้านข้างอีกครั้งครับความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ ท่าต่อไปความ สมบูรณ์นะครับของกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อต้นขา abdominal and thighs up พอครับ นักกีฬาทั้งหมดนะครับอยู่ที่อยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ขวาหันครับ ขวาหันตามอาจารย์สมชายไปครับตามสมชายไปหมุนตามไปเลยครับหมุนตามเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณารูปร่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับนักกีฬาเตรียมนะครับเจ็ดท่าบังคับอีกหนึ่งรอบท่าแรกครับกล้ามเนื้อหัวไหล่แขนด้านหน้า front double bicep up พอครับความกว้างของแผ่นหลังด้านหน้า front lat spread flex พอครับนักกีฬาหันด้านข้างครับความหนาของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านข้าง side chest flex พอครับ นักกีฬากลับหลังหันครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่แขนด้านหลัง back double bicep up พอครับ ความกว้างของแผ่นหลังด้านหลัง back lat spread flex พอครับ ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านข้าง side tricep flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อต้นขา abdominal and thighs up ครับพอครับ ครับนี่คือรอบคัดเลือก เพาะกายบุคคลชายนะครับ รุ่นไลท์เวทน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม นักกีฬาขอบคุณคณะกรรมการผู้ตัดสินและแขกผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาด้วยนะครับ แล้วก็ขวาหันครับลง